สวัสดีค่ะ ดิฉันจาตุรีจากสมศักดิ์ค่ะ ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะ วันนี้พาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ในทุ่งนาเขียวขจีนะคะ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่า เอ่อ ณ เวลานี้จะมีข้าวที่เขียวแล้วก็ ดูสดชื่นขนาดนี้นะ ในพื้นที่ของจังหวัดลำปางนะคะ ซึ่งบอกเลยว่านาที่นี่พิเศษไม่เขาเรียกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกับที่อื่นนะคะ ซึ่งมีเคล็ดลับดีๆนะคะ ผ่านมาทางเว็บไซต์ของเรา ซึ่งทางเจ้าของหรือว่าทางคุณสุรเชษฐ์เนี่ยก็ยินดีที่จะเผยแพร่เคล็ดลับดีๆในเรื่องของการปลูกข้าวมาฝากท่านผู้ชมนะคะ อย่างนั้นเราไปคุยกับคุณสุรเชษฐ์กันเลยค่ะ
ผมนายสุรเชษฐ์วรรณเสถียร เจ้าของผืนนา ตรงนี้นะครับ ก็เป็นมีอาชีพการทำนา พื้นที่นะเขาก็ทำกันแบบดั้งเดิมนะ
ค่ะ
ไม่ได้พัฒนาอะไรแต่วันนี้ผมก็เออ คิดว่าเออขายเวลาเราปลูกข้าวพันธุ์อย่างสันปะตองหรือว่าพันธุ์กขอสิบเหมือนเหมือนเดิมราคามันก็อยู่อย่างนั้นครับผมตอนนี้ผมก็ ถ้าฤดูนาปีผมก็หันมาปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้าวมะลิร้อยห้า แล้วผมก็เอาไปเพิ่มมูลค่าเอาไปแพ็คถุงแพ็กเกจ
อืม
เป็นข้าวกล้องสีเป็นข้าวกล้องส่งจำหน่ายครับ
ค่ะ อ๋อ
ช่วงก่อนมันจะมีหอยเชอรี่เยอะเราก็เก็บหอยเชอรี่เป็นการลดศัตรูของข้าวด้วย
ค่ะ อืม
เราเก็บหอยเชอรี่แล้วก็เอามาหมักทำเป็นปุ๋ยหมัก
ค่ะ
ส่วนผสมก็มีหอยเชอรี่ สี่สิบโล
ค่ะ
กากน้ำตาลสิบโลแล้วก็พอดอพอดอสองที่หมัก
ค่ะ
เป็นหมักปุ๋ยน้ำนะหนึ่งซอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้ำเปล่าประมาณ ยี่สิบลิตร
ค่ะ
ครับแล้วก็ผสมคนกันมันประมาณ สิบห้าวัน
อ๋อ ก็เอาเอาส่วนผสมทุกอย่างที่พูดมาเมื่อกี้มาหมักรวมกัน
ถ้าเรา ครับครับ ครับ ครับหอยเชอรี่นี่ถ้าเราทุบได้ก็ยิ่งดี
หมัก ค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะ ตรงนี้หมักไว้กี่วันคะ
ประมาณ สิบห้าวันขึ้นไปนะครับ
สิบห้าวันครบสิบห้าวัน
ครับ
เสร็จแล้วสามารถนำมาใช้ได้เลย
ครับผม
วิธีใช้ในเรื่องของน้ำหมักตัวนี้คุณพี่สุรเชษฐ์ใช้ยังไงอะคะ
ถ้ามันมีเยอะผมก็จะ เอา ราดตาม
คะนะ
คันนาตามนานะครับตาม
ค่ะ
ตามท้องนานะ
ค่ะ
ถ้ามันมีน้อยแล้วผมก็ จะใช้พ่นพ่นทางใบพ่นทาง
อืม ค่ะ
ดอกเข้มข้นเราก็ใส่ น้ำหมักนี่ประมาณหนึ่งแก้ว
ค่ะ
ต่อน้ำสิบห้าถึงยี่สิบลิตรครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วก็ฉีดพ่นทางใบได้
ฉีดพ่น ครับผม
ซึ่งตรงนี้น้ำหมักนี้ช่วยอะไรสำหรับต้นข้าวคะ
ช่วยบำรุงต้นข้าวนะครับให้แล้วมันดูดปุ๋ยในดิน
อืม
แล้วก็ รักษานั่นนะป้องกันโรคด้วยครับ
ค่ะ ก็คือบำรุงด้วยป้องกันโรคด้วยซึ่งตรงนี้สามารถนำไปใช้ได้เลยคุณพี่ไม่หวง
ครับ ครับผม ครับไม่หวงครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็คือข้าวของคุณพี่สุรเชษฐ์นะคะ เห็นไหมคะว่าเขียวสดชื่นมากเลย ซึ่งตรงนี้แหละที่เขาบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของคุณข้าวของคุณพี่นั่นเอง ซึ่งเขาบอกว่าเป็นข้าวต้นน้ำของแม่น้ำวังนะคะ
ครับผม
ตรงนี้ไหลผ่านมาเราก็นำมาใช้เนาะ
ครับ
ตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะพูดคุยในเรื่องของข้าวอย่างนี้ สามารถติดต่อที่คุณพี่สุรเชษฐ์กันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ทีมงานต้องขอขอบคุณพี่สุรเชษฐ์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ครับ
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากติดตามในเรื่องราวของการเกษตร สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ รักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันจามจุรีจากสมศักดิ์ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ